สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง ทักทายมื้อนี้บรรยากาศ เจ็ด องศาครับพี่น้องที่ประเทศแคนาดานะครับพี่น้อง โอ้ย หนาวแรงครับมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเช้า บ้านเราเป็นจั่งใดแหน่น้อเนาะ หนาวบ่ ฝนตกดีบ่บ้านเราทางเมืองไทยครับพี่น้อง แวะมาทักทายนะครับพี่น้องยามมื้อเช้านะครับ หนาวแรงมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศ เจ็ด องศาครับพี่น้อง อยู่ทางเมืองไทยบ้านเราร้อนบ่ ฝนตกดีบ่ โอ้ย เป็นจั่งใดแหน่น้อผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาดำนาแล้วไปน้อหมู่เจ้า ทางเมืองไทย เบิ่งครับบรรยากาศยามมื้อเช้า เห็นหิมะบ่ครับพี่น้อง หิมะอยู่บนยอดเขายังมีอยู่เดะพี่น้อง ช่วงนี้ก็กำลังสิเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเนาะพี่น้อง ก็สิเริ่มหนาวเข้ามาเรื่อยเรื่อย หนาวแรงอีหลีครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพเด้อครับพี่น้องทางเมืองไทยก็ดาย เอ่อ อีกประมาณสิบกว่ามื้อนะครับผมก็สิได้กลับ ไปดูแลลูกลูกไปดูแลเด็กเด็กอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง <laughs> หนาวแรง เจ็ด องศาครับพี่น้องเอ๋ย สิได้กลับไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กลับเดินทางกลับวันที่แปดนะครับ แปด สิงหาคมเดือนหน้านะครับพี่น้อง พ้อกันอยู่ทางเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องซุผู้ซุคน โอ๊ย มีฝนบ่นี่มื้อนี้ ฝนรินแหน่จักหน่อยนะครับมื้อนี้พี่น้อง ฝนตกดีบ่บ้านเรานะครับ แวะมาทักทายยามมื้อเช้า ดูแลสุขภาพเด้อครับพี่น้องเด้อ ซุผู้ซุคนนะครับผม เจอกันที่เมืองไทยนะครับ เดือนหน้านะครับผม เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย